สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่องมหาศึกล้างพิภพ EP 18 จ้า
คุณชายกำลังจะโดนพงาบงาบเข้าไปแล้ว ซึ่งไม่รู้แหละงาบจริงหรือจะสุดท้ายจะมีใครช่วยไหมหรือยังไงก็ไม่รู้นะทุกคนต้องไปดูต่อกันแหละ
ใช่ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist Exclusive for Member จ้าและเรายังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณ WeTV ครับผมไปดูเลยจ้า
จ้า
ตอนที่ 18
เฮ้ยที่ไหนเนี่ย
บ้านดูอลังการมากเลย
จริง นี่เป็นสตูวอดวาย
บ้านพ่ออีคุณชายนั่นหรือเปล่า หรูหราหมาเห่า
เหมือนบ้านโทนี่สตาร์
มีความอยู่นะเนี่ย
จริง แจ้งข่าวว่าลูกตุย
X251 หมายเลข02ไม่พบสัญญาณการมีชีวิต
ติดต่อบริการเอาไว้ทั้งสองคน
บอดี้การ์ดก็หายไปด้วย
น่าจะใช่แล้วล่ะ
ชัวร์เลย ว่าแหละความอลังการของมันเนี่ย
เปิดเครื่องเข้าโหมดค้นหานักสู้
คุณหลี่เย่า
ยืนยันตำแหน่งของหลี่เว่ยค้นหาตำแหน่งเทพสงครามในรัศมี160 กิโล
ได้
โดนแดกอยู่ในกระเพาะปีศาจแล้วมั้ง
ในรัศมี160 กิโลของหลี่เว่ยไม่มีเทพสงคราม
ค้นหาระดับแม่ทัพขั้นสูงในรัศมี160 กิโล
คุณหลี่เย่าการค้นหาเทพสงครามผ่านระบบที่ใช้ร่วมกันของปราสาทเทพสงครามการค้นหานักสู้ระดับแม่ทัพลงไปต้องใช้สิทธิ์การเข้าถึงระดับ S ของพันธมิตร
สารเลว
เย่า ฉันเป็นตัวแทนตระกูลโพลินัสของ HR มอบสิทธิ์เข้าถึงระดับ S ค้นหา
อ้าว
ได้
สัญญาณอาจจะมีปัญหาเอาไว้ไม่เป็นไรหรอก
แม่เหรอ
จำหวังทงกับหลีคาดที่เคยร่วมทีมกับเราได้ไหมพวกเขาทำภารกิจอยู่ที่เมือง 003 ฉันขอให้พวกเขาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วรอผลการค้นหาของเราออกมาจะรวมตัวที่นั่น
เฮ้ย จับลูกเราได้หรือเปล่า
ถึงฉันจะมีสิทธิ์ป้องกันตัวเอง แต่พิสูจน์ความบริสุทธิ์ไม่ได้เพื่อคนตระกูลหลี่เว่ยใช้นำทีมค้นหาคงยุ่งแน่ ต้องไปจากที่นี่ให้ไกลที่สุด
โอ้ยพอ
จะทันไหมลูก
บินได้ไหมอ่ะ นอกจากวิ่ง
มันจะไปเจออีสัตว์ที่อยู่บนอากาศ
003เนี่ย
มาแล้วมั้ง
สรุปเลย
มาเก็บ มากู้ร่าง
แล้วทำไมไอตัวนี้มันถึงตาย
อย่างอ่ะ
โทษที สติหลุดนิดหน่อย
เราเป็นสหายสงครามกัน บางเรื่องไม่ต้องใส่ใจ
หาสาเหตุได้ไหม
ตอนที่พวกเรามาถึง ลูกนายถูกสัตว์ประหลาดขย้ำจนชิ้นส่วนไม่ครบ แต่ การตายของสามคนนั้นเป็นฝีมือคน วิธีการที่ใช้คล้ายของนักอ่านจิต
แน่นอนว่าจะตัดข้อสรุปที่คนร้ายจัดฉากว่าเป็นนักอ่านจิตไม่ได้
หลังเกิดเหตุฉันส่งคนไปค้นหานักสู้ในรัศมี160 กิโลแล้ว มีระดับแม่ทัพขั้นสูง 4 คนขั้นกลาง 21 คนขั้นต้น 58 แล้วยังมีระดับนักรบ 426 คน แต่ฉันไม่คิดว่า จะมีใครฆ่าระดับแม่ทัพ 4 คนในคราวเดียวได้
คุณหลี่เย่า ได้ข้อสรุปแล้วครับ
ฮะ
มันเห็นขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ผู้ตายทีมเขี้ยวพยัคฆ์คนนั้น บาดแผลที่ทำให้เสียชีวิตสอดคล้องกับดาบยักษ์ที่ตกอยู่
อ๋อตอนนั้นมันอยากจะแย่งไข่กัน
พวกเขาสองคนอาจเกิดความบาดหมางกัน ส่วนบอดี้การ์ดสองคนตายเพราะถูกโจมตีกระทันหัน ส่วนนายน้อยหลี่เว่ยน่าจะตายเพราะถูกสัตว์ประหลาดฆ่าหลังไร้คนคุ้มกัน คนร้าย คงเป็นคนที่ลอบกัดทีมเขี้ยวพยัคฆ์ก่อนหน้านี้ เขาตายจึงตรวจสอบไม่ได้
แล้วทำไมพวกเขาถึงทะเลาะกันล่ะ
จากผลของนิติเวชก่อนเสียชีวิตพวกเขาไม่ได้ใช้ยาหลอนประสาท ตัดเรื่องปัจจัยภายนอกไป
เอ้ยปัจจัยภายนอก
อาจเป็นเพราะถูกคนร้ายยั่วยุหรือไม่ก็มีการทรยศแย่งชิงสิ่งของ ข้อสงสัยนี้เอาไว้ก่อนที่สำคัญคือคนร้ายฆ่าแม่ทัพขั้นสูงสองคนตายติดกันได้อย่างไร
ข้อสันนิษฐานแรกคนร้ายจะเป็นระดับเทพสงครามแต่ซ่อนพลังเอาไว้การประเมินจึงผิดพลาด ข้อที่2คนร้ายเป็นนักอ่านจิตคนคนนี้อาจจะเป็นนักสู้ระดับแม่ทัพขั้นกลางหรือต่ำกว่า
จะใครก็ช่าง มันฆ่าลูกฉัน ฉันไม่ปล่อยมันไปแน่ ประกาศข่าวการตายของอเวยให้นักสู้ทุกคนรับรู้ว่า ฉันเวนีนาพอลินัส จะให้ค่าหัว100,000 ล้านหยวน
100,000 ล้าน
ถ้ามีใครมีข้อมูลของคนร้าย จะได้เงินไป ฉันไม่เชื่อว่า
เราแจ้งให้หลัวเฟิงได้ปะ
อยากได้100,000 ล้านหยวน
พูดเรื่องนี้กับ
จะทรยศลูกไม่ได้
ไม่ได้
กันแค่ไหนแต่เห็นเงินขนาดนี้ก็ยากที่จะเก็บความลับได้
ใช่แล้ว ให้เขาได้อยู่ท่ามกลางความหวาดกลัวว่าจะโดนหักหลัง
ก็ลูกมึงไม่เก่งอะค่ะ เอาตัวรอดจากสัตว์ประหลาดก็ไม่ได้
นักสู้9 คนเสียชีวิตติดกันที่เมือง003 พันธมิตร HR เปิดเผยว่าหนึ่งในจำนวนผู้ตายเป็นคนสำคัญของตระกูลพอลินัส พันธมิตร HR แห่งฐานทัพเมืองเจียงหนานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ สรุปผลเบื้องต้นคือเขาถูกฆาตกรรมคาดการณ์ว่าคนร้ายรายนี้อาจเป็นเทพสงครามหรือนักอ่านจิต หลี่เย่าและเวนีนาตระกูลพอลินัสเสนอเงินค่าหัว100,000 ล้านหยวนสำหรับเบาะแส เทียบเท่ารายได้รวม1 ปีของพันธมิตร HR ทั่วโลกเป็นเงินค่าหัวสูงสุดนับตั้งแต่ยุคมหานิพพาน
เพิ่งกลับมาถึงก็เห็นข่าวค่าหัวจำนวนมหาศาล
สมเป็นน้องสาวแท้ๆของผู้นำตระกูลพอลินัส เงินขนาดนี้อย่าว่าแต่คนทั่วไปเลย นักสู้ระดับต่ำกว่าเทพสงครามทำงานทั้งชีวิตยังหาได้ไม่ถึง1 ใน 10เลย เฮ้ย ฉันยังอยากได้เลย
ที่นายเรียกมาประชุมก็เพราะเงินค่าหัวเหรอ
ใช่แล้ว คนร้ายต้องไม่ธรรมดาแน่ ถึงต้องหาคนเยอะ
ฉันไปก่อนนะ
ๆว่าตรงแสนล้านเลยนะ นายมีปัญหากับเงินหรือไง
นายทำตัวเหมือนทีมเขี้ยวพยัคฆ์ตั้งแต่เมื่อไหร่ นายน้อยกว่านั้นขนาดลงมือกับพวกนักสู้ติดคดีฆ่าคนตายตั้งเท่าไหร่กรรมตามสนองแล้ว อยากไปก็ไปเองสิ
ดูจะเป็นคนดี
100,000 ล้าน อิทธิพลพันธมิตร HR ยิ่งใหญ่จริงๆให้สื่อออกข่าวเรื่องนี้ทางทีวีของประเทศจีนได้ เข้าบ้านแห่งขีสุดก็ดูคงไม่พวกเทพ
พายุ ถ้ามันหนูยังไม่กลับเมืองอีกเหรอลูก
จะยังกลับไม่ได้ เป็นที่สงสัย
ในนี้มันอันตรายสุดๆที่เนี่ย
ผี ตลกเกินฝันแหละอะ ถ้าจะอย่างเงี้ย
จริง
ฝันเถอะลูก มันจะตลกเกิน
สะดุ้งตื่น
ต้องตายด้วยมือของฉัน
คือถ้าไม่ใช่ฝันมันจะตลกมากเลย
อยากไปเรียกเป็นเราเนาะ
ตกใจตื่นตอนเท่าไหร่คะ ตี 4
คอมเมนต์ยังใหม่อยู่ ไม่นึกว่าค่าหัวฉันจะมากขนาดนี้
ที่สุดห้องแชทของนักสู้ระดับแม่
ขนาดฉันยังอยากแจ้งจับตัวเองเลย ฉันจะไม่ลงมือฆ่าหลีเวย แต่พวกหลีเย่าก็ต้องโทษว่าฉันฆ่าหลีเวยอยู่ดี ตอนนี้พวกเขายังมีหลักฐานไม่เพียงพอแต่ว่า ในประกาศบอกว่าคนร้ายอาจจะเป็นนักอ่านจิต ถ้าหากพวกหัวหน้ามาเห็นเข้า ต้องนึกถึงฉันอยู่แล้ว ทำไมหัวหน้าถึงโทรมาตอนนี้
เก้าฝึก
หัวหน้ามีอะไรครับ
หลัวเฟิง จะกลับฐานทัพเมื่อไหร่ ทุกคนกลับมาแล้วเตรียมไปรายงานผลการปฏิบัติการด้วยเรารอนายอยู่
ผมสบายดีครับจะกลับแล้วครับ
นายทำงานคนเดียวไม่ได้เป็นอันตรายใช่ไหม
ไม่ครับ หัวหน้าลืมแล้วเหรอคือผมหลบหนีอันตรายได้รวดเร็ว
ฉันไม่ได้ลืม ฉันก็แค่เป็น
สามีภรรยาหลีเย่าเสนอเงินค่าหัว100,000 ล้านแบ่งเงิน100,000 ล้านแบ่งค่าหัวให้คนโพสต์สำหรับเบาะแส
หัวหน้าคุณ
ระวังตัวนะ
ถ้านายเจอปัญหา อย่าลืมว่าทีมค้อนอัคคี มีพี่น้องนายอยู่
ขอบคุณครับหัวหน้า บางที ฉันไม่ควรระแวงพวกเขา แต่ในใจก็ไม่อาจกำจัดแรงกดดันเรื่องเงินรางวัลได้เลย ฉันจะฟุ้งซ่านไม่ได้
สวีซิน หลัวเฟิง
หลัวเฟิง นายกลับฐานทัพเมืองหรือยัง
วันนี้ทำภารกิจคนเดียว ไม่ค่อยสบายใจเลย ก็เลย
อยู่แดนเถื่อนคนเดียวเหรอ
ตรงนี้มีสัตว์ประหลาดปลอดภัยดี อ๋อไม่คุยเรื่องฉันแล้ว เธออยู่มหาลัยเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ทำโปรเจกต์ที่ห้องทดลอง ต้องขอบคุณตัวอย่างที่เก็บมาจากแดนเถื่อนคราวก่อนทำให้งานคืบหน้ามาก
หากว่า ฉันถูกกล่าวหาว่าเป็นคนร้าย คงไม่ได้พูดคุยกับเธออีกแล้ว แต่ตอนนี้ ฉันกลับรู้สึกสงบอย่างที่ไม่เคยเป็น
อะไรมาอีก
ทีนี้ ฉันฝึกดาบไม่ฟุ้งซ่านเลยสักนิด
ยังสู้ต่ออีกเหรอลูก
ทำไมหนูยังไม่กลับบ้านอ่ะลูก
สงบจิตสงบใจฝึกท่าอยู่
ดาบสายฟ้าเข้าขั้นสาม
ขั้นสามแล้ว
บรรลุขั้นที่3เท่ากับมีพลังระเบิดเพิ่มขึ้นอีก 2.8 เท่า ตอนนี้ ขอลองกับพวกแกก่อน
โอ้
มันจัดทีเดียวง่ายเลยตอนนี้
พรุ่งนี้ กลับฐานทัพเมืองดีกว่า
กลับตอนนี้ได้ไหม
กลับตอนนี้เลย อยากให้กลับแล้วอ่ะ
เดี๋ยวได้ท่องเลย
เพื่อรับมือกับเรื่องค่าหัวนับจากนี้ ต้องระวังการเคลื่อนไหวให้มาก
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โอเค โอเค เอาไข่ไปรายงานเร็วโอ้ยกลับมาเจอที่บ้าน
ไข่ยังอยู่
ข้อแรกเป็นเรื่องของหลี่เว่ย เรื่องของนักอ่านจิตทุกอย่างที่เกิดในเมือง003ห้ามบอกใครเด็ดขาด รวมทั้งพ่อแม่และเอาหัว ข้อ2ไปที่ทำการสมาคมขีดสุด
ไอ้ไข่นั่นนะทำไง
จริง
มอบอาวุธของนักสู้ที่ได้จากมังกรเกราะเหล็กให้สำนัก มอบคืนให้ครอบครัว แล้วก็ รายงานผลการล่าของทีม อัปเดตข้อมูลส่วนตัวยืนยันการรับรองว่าถึงระดับแม่ทัพขั้นต้นอย่างเป็นทางการ และรับเงินรางวัล หากไม่อัปเดตข้อมูลส่วนตัว อาจถูกสงสัยได้ง่าย ข้อ3ใช้เงินรางวัลที่ได้มาซื้อวิชาดาบสายฟ้า9ขั้นขั้นที่4ถ้าความสามารถมากขึ้นภัยคุกคามที่เกิดจากเงินค่าหัวก็จะน้อยลง สุดท้ายก็เรื่องไข่มังกร ตามข้อมูลที่ค้นหา
ไข่มังกร
ฉันเจอสถาบันวิจัยที่ตรงตามเป้าหมายในฐานทัพเมืองเกียวโต แต่ว่าไข่มังกร เป็นปัญหาใหญ่ อาจจะทำให้
เขารู้
ตัวตนของเราถูกเปิดเผยได้ง่ายๆที่ยากก็คือ จะต่อรองกับพ่อค้าตลาดมืดยังไง
ก็เลยต้องขายใต้ดินไปเลยงี้เหรอ
ต้องเดินทางไกลซะแล้ว
เกียวโตเหรอ
เอ๋
คุณโหลหัวขอโทษด้วยจริงๆแต่ช่วยเข้าใจด้วยการเป็นพ่อแม่นั้นไม่ง่ายเลยเรามีลูกสาวแค่คนเดียวขอให้คุณไปจากเธอด้วย
อ้าว น้องอกหัก ทำไมล่ะ มีรถขับแล้วอะ
นี่เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของจีน เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุด มีประชากรมากที่สุด เจ้าไม่ธรรมดาแน่นอน
โรงแรมวิวพาเลส
ใครอีก
แม่
ฮัลโหล
เฉียวเฟิงแย่แล้วอาหัวเกิดเรื่องกับอาหัวแล้ว
น้องแบบว่าเศร้าอ่ะ
หลี่เย่าระดับเทพสงครามขั้นสูงฉายาอีแรงฉายาเรียกรวมกับภรรยาเวนิน่าอีแรงแมงป่องพิษ เวนิน่าพอลินัสน้องสาวแท้ๆของผู้นำตระกูลพอลินัสเป็นผู้อำนวยการเขตจีนของพันธมิตร
แอนแม่
มีแต่เรื่องมีแต่ราว
มีแต่เรื่องราวจริง
จริง แต่ละมื้อแต่ละ day ของหลัวเฟิงก็คือยากเหลือเกิน
จริงอันนี้ เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่เคยได้พัก
ไม่เคยได้พัก
จริงมีน้องมาเมนว่า พี่คะจริง
มีคน
หลัวเฟิงก็ไม่เคยได้พักเหมือนกัน อันนี้เรื่องจริงถูกต้อง
ก็ใช่มีแต่เรื่องมีแต่ราวนะ
จริง
ไม่เคยได้อยู่สงบสุขอะไรใด ๆ เลย
ประสบเข้าประสอบแทรก
จริง
ทั้งที่จริงๆเขาอยู่เฉยๆแต่ว่าเรื่องมาหาเขาเอง
เรื่องมาหาเขาเอง
ก็เลยต้องแก้
แล้วด้วยความหลาย ๆ อย่างบางทีก็ได้ไปรับรู้เรื่องอะไรมา ก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่เฉยไม่ได้อะไรอย่างนี้มันก็เลยยิ่งไปกันใหญ่นะคะทุกคน ก็เนี่ยอย่างเรื่องไข่อย่างเงี้ย ก็ไปเอามาตั้งใจดีแท้ๆว่าจะเอาไปให้ศูนย์วิจัยนู่นนี่นั่นมีประโยชน์
โดนล่า
ก็โดนล่าโดนตามพอรู้ว่าอีนี่มีไข่ไข่ราคาแพงอีนั่นก็มาแย่ง
จริง พอแย่งชิงกันอาจเกิดฆ่ากันเองตายอีนั่นก็ตายนู่นนี่นั่นถูกไม้หัวอีก
แล้วอีคุณชายปากดีไงแต่ว่าไม่เก่งพอไม่มีคนคุ้มกันมึงก็โดนแดก
จริง
วนไป
พอโดนแดกปุ๊บพ่อแม่ก็
โกรธอีก
โอ้ย ลูกกูกลายเป็นคนร้ายไปเลย
แล้วก็ไม่กลับกว่าจะกลับมาศูนย์ได้ก็ต่อสู้อะไรหนักหนา
ใช่ก็
กลับมาก็ยังเป็นต้องเป็นความลับเปิดเผยไม่ได้อีกเพราะงั้นอาจจะต้องถูกเปิดโปงว่าคนนั้นคือใคร ว่าเราคือใคร
ต้องหาที่ขายไข่
ขายที่ขายไข่ตลาดมืดอีกเพราะถ้าเกิดขายในที่ขายบนแบบ
รู้แน่
ถ้าสมมติเอาไปศูนย์วิจัยเอารู้เลย ว่าอ๋อคนที่แบบอีเทพสงครามสองคนนั่นน่ะเนาะน่าจะต้องรู้แน่เลยว่า แบบคนที่เอาไข่ไปเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริง ๆ แล้วระดับยังเป็นแบบ
จุ้ม
เพิ่งเข้าเป็นแม่ทัพขั้นต้น
ใช่
เมื่อกลับมานี่เอง
ยังจุ้มอยู่แล้วพอกลับมาปุ๊บที่บ้านก็มีเรื่องราวอีก
น้องอกหัก
น้องอกหัก
นี่น้องไม่รู้ทำอะไรทำอะไรตัวเองหรือเปล่า
จริง
เฮ้ยมีแต่เรื่อง
แล้วอีแม่ว่า
เวริน่า
เวริน่า
เวริกาวอเซอร์
เออชื่ออะไรไม่รู้
ชื่ออะไรไม่รู้ฮอรินัส
ฮอรินัส
บ้านฮอรินัส
ก็คือ
คาเดเชียน
เปิดใช้เงิน
ใช้เงิน
ในการยึดครองสื่อ
เออเป็นแบบค่าหัวให้กับคนที่ตามล่าคนที่ฆ่าลูกมาได้
โทรไปหาเวโรนิกัส
เวโรนิกาคาเดเชียน
ก็คนที่ฆ่าลูกมึงก็สัตว์ประหลาดตัวที่พ่อมึงเหยียบไง มีใครฆ่าพ่อมึงมีใครฆ่าลูกมึงที่ไหน งง มึงเอาเงินให้ใคร
แสน
อ๋อ
หยวน
มันคงแบบอยากฆ่าคนที่แบบฆ่าบอดี้การ์ดของลูกมันไงเฮ้ยฆ่าระดับนั้นได้ก็มาคิดอีกว่าลูกก็เป็นคนเก่งต้องเป็นคนระดับนั้นระดับนี้อะไรก็ไม่รู้
จริงไม่ต้องมีบอดี้การ์ด
เออแล้วหลัวเฟิงจะรอดพ้นจาก
จริง
สิ่งนี้ได้ยังไง
มีผีด้วยนะเนี่ย คือแบบ
ปวดต้นคอเลยอ่ะ ก็แบบฮะ
ผี
เล่นอย่างนี้เลยเหรอ
ฝันจิตสัมผัส
เออคือเขาพูดออกไปแล้วว่า มึงท่านี้ไม่ใช่ฝันมันจะตลกมากอะฝันยังตลกเลย อะไรอะอยู่ๆว่าหลัวเฟิงเจอผี
อยากเจอผีเจอ
โอ้ย
อยากกลับบ้าน
วิญญาณอาฆาต
วิญญาณอาฆาตสามตัว
พี่แจ็คต้องรับเรื่องนี้นะเข้าไปอยู่ในเรื่องเด่นประจำเดือน
ถูกต้อง
ให้ตายเหอะตลกว่ะ
นั่นแหละทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย